ประเด็นในเรื่องของ decentralization หรือว่าความกระจายศูนย์ของ Bitcoin นะครับ ผมจะอยากยกตัวอย่างภาพนี้กับทุกคนได้พอเข้าใจคอนเซ็ปต์คร่าวๆของ Bitcoin มากๆ ระบบการเงินปัจจุบันนะครับ หรือว่า fiat currency fiat standard มาตรฐานเงินตรารัฐบาลที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ มี central authority หรือว่าผู้ควบคุมเนี่ยก็คือใครครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางต่างๆ ที่มีอำนาจนะครับในการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินต่างๆ หรือว่าควบคุม money supply ปริมาณเงินต่างๆ ในระบบได้อย่างเต็มที่ครับ Bitcoin เนี่ยตั้งใจจะเกิดเป็นระบบการเงินทางเลือกที่ตัดตัวกลางต่างๆ เหล่านี้ออกไปเลยนะครับ เราลองดูภาพคร่าวๆนะครับ เป็นทางซ้ายและทางขวาก็ได้ครับ หมู่บ้าน A และหมู่บ้าน B นะครับ หมู่บ้าน A เนี่ยขอทดแทนระบบการเงินปัจจุบัน และหมู่บ้าน B เนี่ยขอทดแทนระบบการเงินอย่าง Bitcoin นะครับ ในหมู่บ้าน A เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่จำเป็นจะต้องมีการโอนเงินหรือว่าทำใดๆเนี่ย มันจะต้องมีการใช้งานผ่านตัวกลาง หรือว่าผู้ชายคนข้างล่างคนนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ลองคิดภาพว่าถ้าหากตัวกลางนี้เป็นคนไม่ดีล่ะ ถ้าเขาโกหกคนอื่นล่ะ นะครับ สมมุติว่าผู้หญิงคนหนึ่งโอนเงินหาผู้ชายคนหนึ่ง100 บาท แต่ว่าตัวกลางตรงนี้เขาลงบัญชีเอาไว้ว่า 1,000 บาท แน่นอนครับ เขามีอำนาจในการปรับเปลี่ยนข้อมูล อำนาจในการปรับเปลี่ยนนโยบายได้ ถ้าเขาบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ต้องการที่จะทำงาน ระบบการเงิน ก็จะถูกหยุดชะงักไปในวันเสาร์อาทิตย์แน่นอน ถ้าเขาต้องการค่าธรรมเนียมในการโอนเงิน 2% ทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องให้เขา เพราะว่าเขาเนี่ยคือผู้ที่มีอำนาจเหนือระบบการเงินนี้ครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้นั่นเองครับ นี่คือระบบการเงินแบบ centralization หรือว่ามี central authority มีคนที่มีอำนาจมากกว่าคนอื่นในระบบการเงิน เราลองดูหมู่บ้านทางขวานะครับ หมู่บ้านทางขวาเนี่ยเป็นระบบการเงินที่เรียกว่า decentralization หรือว่ากระจายศูนย์ หรือคือสิ่งที่ Bitcoin เนี่ยกำลังพยายามทำในตอนนี้นั่นเองครับ ในทางขวานะครับ ไม่มีใครคนใดทั้งนั้นที่มีอำนาจมากกว่าคนอื่น ไม่มีใครแต่เพียงผู้เดียวที่จะเป็นคนจดบัญชีนะครับ ทุกคนเนี่ยมีสมุดบัญชีเป็นของตนเอง นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดคนคนหนึงต้องการที่จะโอนเงิน สิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่การเดินไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านว่าจดบัญชีให้เขาหน่อย แต่เขาก็จะตะโกนจะประกาศออกไปเลยว่าฉันนาย A ต้องการโอนเงินจำนวน 1,000 บาท ไปให้กับนาย B นะครับทุกๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อได้ยินข้อความนี้แล้ว ก็จะจดบันทึกลงในสมุดของตนเองครับ ว่านาย A โอนเงิน 1,000 บาทให้กับนาย B แน่นอนครับ เจอปัญหาเดียวกัน ถ้ามีคนคนหนึ่งในนี้ที่เป็นคนไม่ดี และเขาแอบแก้ไขว่านาย A โอนเงินแค่ 500 บาทเอง แน่นอนครับ พอทุกๆคนเนี่ย7โมงเช้าเอาสมุดบัญชีมาเทียบกัน เราก็จะเจอว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นเองที่เขาแอบแก้ไขสมุดบัญชี เราจะรู้ทันทีครับว่าใครแอบปลอมแปลงข้อมูล การทำงานของหมู่บ้าน B นะครับเป็นการทำงานที่สมมติว่านาย A ต้องการจะโอนเงิน 1,000 บาทให้นาย B สิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่การเดินไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วบอกแล้วให้หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยบันทึกลงในบัญชีของเขา แต่เป็นการที่ตะโกน เป็นการที่บอกกับทุกๆคนได้รู้เลยว่านาย A โอนเงิน 1,000 บาทให้นาย B นะ แล้วทุกๆคนในหมู่บ้านนะครับก็จะหยิบสมุดบัญชีของตัวเองขึ้นมา แล้วก็จดบันทึกข้อความนี้ลงไปพร้อมกัน เดี๋ยวต่อมาผมจะขอพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียหลักๆของระบบแบบ centralized และ decentralized ให้กับทุกๆคนได้ฟังนะครับ มาเริ่มกันที่ระบบแบบ centralized กันก่อนเลยนะครับ ระบบแบบ centralized นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีข้อเสียหลักๆ คือการที่ระบบแบบ centralized เนี่ยมีตัวกลางนะครับ ซึ่งตัวกลางเนี่ย central authority ที่มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น โดยผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นนี้นะครับ อาจจะมีอำนาจสามารถบิดเบือนข้อมูลต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆ เป็นไปตามที่ตนเองต้องการได้ครับ เปรียบเสมือนกับหัวหน้าหมู่บ้านของหมู่บ้าน A ก็ตาม ที่สามารถที่จะบิดเบือนข้อมูลต่างๆ ได้ หรือว่าชักจูง หรือว่าใช้นโยบายต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตัวเองได้ครับ เพราะว่าทุกๆคนต้องพึ่งพาการทำงานของ Central Authority นี้ แต่ว่าข้อดีของระบบแบบ centralized ก็มีเช่นกันนะครับ มันก็คือการที่ระบบแบบ centralized เนี่ยมันจะมีความง่ายในการใช้งานกับผู้คนเนี่ยมากกว่าครับ เพราะว่าเรามีตัวกลางที่คอยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้ว เมื่อเรามีสิ่งใดผิดพลาด หรือว่าเราต้องการความช่วยเหลือใด เรารู้ว่าเราจะต้องเดินไปหาใคร และคนนั้นจะสามารถช่วยเหลือเราได้ จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้เราได้ครับ ส่วนระบบแบบ decentralized นะครับ หลักๆ เลยก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับแบบ centralized เลยครับ ข้อดีของระบบแบบ decentralized นะครับ ก็คือ 1 เลยมันจะปลอดภัยจากความเสี่ยงที่จะมีตัวกลางนะครับ มาทำอะไรต่างๆ โดยใช้อำนาจมากกว่าคนอื่น อย่างในหมู่บ้าน B นะครับ เราไม่มีใครทั้งนั้นที่มีอำนาจในสามารถการบิดเบือนข้อมูลต่างๆ ได้ หรือว่าสามารถชักจูงคนอื่นให้เป็นไปตามนโยบายที่ตนเองต้องการได้ครับ แต่ข้อดีนี้ก็เป็นข้อเสียเช่นเดียวกันครับ ข้อเสียของระบบ decentralized ก็คือ เนื่องจากการที่มันไม่มีตัวกลาง ดังนั้น การทำงานในทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างนะครับ มันจะต้องผ่านการทำงานของทุกๆ คน เมื่อมันเกิดปัญหาสิ่งใดขึ้นนะครับ จะไม่มีคนที่สามารถช่วยเราแก้ตรงนั้นได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่จะเป็นการพึ่งพาระบบเอามากกว่าครับ เราลองมาดูปัจจัยอื่นๆ ในเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ในแง่ของการ adoption หรือว่าการเจริญเติบโตของระบบทั้งสองแบบเนี่ย ระบบแบบ centralized นะครับจะสามารถเจริญเติบโตได้ง่ายกว่าระบบแบบ decentralized ครับ เนื่องจากตัวกลางตรงนี้นะครับ จะทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ง่ายขึ้น การใช้งานง่ายขึ้น การเข้าถึงง่ายขึ้น เมื่อเวลาเกิดปัญหาใดๆก็ตามนะครับ central authority หรือตัวกลางนี้ก็จะสามารถคอยช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้ครับทำให้การ mass adoption เนี่ยหรือว่าการ ผู้ใช้งานเนี่ยที่จะหลั่งไหลเข้าไปเนี่ยระบบแบบ centralized เนี่ยก็จะได้เปรียบตรงนี้ครับ ส่วนระบบแบบ decentralized เลยนะครับ การ adoption เนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่ง เนื่องจากการที่มันไม่มี central authority นะครับผู้คนที่เพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่เนี่ยอาจจะสับสนได้นะครับผู้คนที่เข้ามาใช้งานใหม่เนี่ยต้องการรู้อยู่แล้วนะครับต้องการมีคนที่คอย support อยู่แล้ว ซึ่งระบบแบบ decentralized เนี่ยเราจะไม่มีตัวกลางดังนั้น เราก็จะไม่มีใครคอย support ตรงนี้ครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ด้าน security เองเนี่ยระบบแบบ centralized และระบบแบบ decentralized เนี่ยมีความปลอดภัยเช่นกันครับ แต่ว่าจะอ้างอิงความปลอดภัยกันคนละแบบ ระบบแบบ centralized นะครับจะพึ่งพาความปลอดภัยจากตัวกลางเป็นหลัก ถ้าหากตัวกลางนะครับมีการ implement ระบบที่ดี มีการทำสิ่งใดที่ดีครับ ระบบตรงนั้นก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันครับ แต่ระบบแบบมีตัวกลางเนี่ยอาจจะพบเจอความเสี่ยงเล็กน้อย ในแง่ที่ว่าถ้าหากว่าตัวกลางเป็นคนที่ไม่ดี central authority เป็นคนที่เราไม่สามารถเชื่อใจได้ เขาอาจจะสามารถบิดเบือนข้อมูลต่างๆ หรือว่าชักจูงอะไรต่างๆ เป็นไปตามที่เขาต้องการได้ครับ ซึ่งแบบ decentralized นะครับ เนื่องจากไม่มีตัวกลางแล้ว ความปลอดภัยเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาการทำงานของระบบเป็นหลักครับผม ถ้าหากว่าระบบทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดี ไม่มีช่องโหว่ใดๆ ระบบแบบ decentralized ก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันครับแต่หนึ่งข้อดีที่ decentralized ได้มาก็คือ การที่เราไม่จำเป็นจะต้องไว้ใจตัวกลางใดเลย ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อใจว่า central authority นั้นเป็นคนดี central authority นั้นจะคอยดูแลทุกๆอย่างให้เรา เพราะว่าระบบเนี่ยจะเป็นคนดูแลทุกอย่างให้เอง โดยที่ไม่มีตัวกลางอยู่แล้วครับ